สวัสดีครับ PAi SGM ครับ Welcome to Pai Sunset Panorama นะครับ Pai Sunset Panorama Live Music and Food and Drink นะครับ ก็เดี๋ยวแวะมาหาเพื่อนหน่อยนะก็เพื่อนมาเปิดร้านอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเห็น live view นะครับ ข้างล่างก็ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำปายนะ แม่น้ำปายก็วิว sunset ตรงนี้ ใครอยากมานั่งกินกาแฟตรงนี้ก็ได้ มาหาเพื่อนสักหน่อยครับ มาหาเพื่อนสักหน่อย นานๆ เดี๋ยวมารีวิวร้านเพื่อนให้หน่อยเนาะ ก็ถ้ามาเส้นแม่ฮีนะครับ แม่ฮีเส้นหลังนะครับผม PAi SGM เนาะ Pai Sunset View เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูตรงนี้นะ ร้านนี้วิวกาแฟตรงนี้นะฮะ The best view นะฮะ The best view welcome to Pai welcome to Pai Sunset นะครับ Pai Sunset ปายแม่ฮ่องสอน Pai เป็น welcome นะ welcome ก็ท่านสามารถมาดูวิวบรรยากาศ sunset ได้นะฮะ มาหาเพื่อนหน่อยนะครับ ไม่ได้มานานแล้ว ขออนุญาตเพื่อนนะ ขึ้นไปดูข้างบนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู live music ตัวนู้นนะ ก็สถานที่ที่book in สามารถกางเต็นท์ได้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะวิว sunset นะครับ Pai sunset view welcome welcome to Pai welcome to Pai sunset panorama ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกนะ เห็นไหม วิวพระอาทิตย์นะ สามารถขึ้นมาชมได้ครับมันตรงนี้นะบรรยากาศ sunset view นะครับ Pai sunset panorama นะครับ ตรงนี้สวยมาก สามารถเข้ามานั่งชมกาแฟตรงนี้นะร้อนมากตอนนี้ 17นาฬิกา45 นาทีนะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะระวังเลื่อนนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีพระอาทิตย์ออกเลย <laughs> สามารถเข้ามาชมบรรยากาศได้ปาย Sunset Panorama ขออนุญาตขึ้นมาข้างบนโอ้ผมปวดขามากๆเลยฮะ <laughs> เก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศ Pai Sunset Panorama นะฮะ ก็เข้ามาชมได้เลย ร้านกาแฟสวยๆ บรรยากาศดีๆ นะ ตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็ขึ้นมาดูแล้ว live view live cornfield นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ปิดไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ส่วนมากก็ไม่มีคนดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้แขกยังไม่เยอะนะครับ ก็สามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ตกได้ตรงนี้นะ นี่นะ นั่นมานั่งตรงนี้เลย กล้องกระสุนปืนเนี่ย นี่ <laughs> นั่งชม live view ได้ครับ ก็ตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำปายนะฮะ ตรงนู้นเป็นแม่น้ำปายนะ ปาย SGM นะ ก็บรรยากาศดีๆ แวะมาหาเพื่อนสักครั้งหนึ่งนะ แวะมาหาเพื่อนสักครั้งหนึ่งก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตดูบรรยากาศให้ดูนะ ถ้าท่านมาปายก็จะประมาณนี้นะถ้ามาเที่ยวปายนะครับ ตรงนี้ก็ Pai Sunset Panorama นะครับ ตรงจุดชมวิวนะ Pai Sunset Panorama นะ ท่านก็สามารถเข้ามาดูวิวกล้องตกครับขออนุญาตนะ pai sunset panorama ครับเขามาเข้ามาดูได้เลยนะ ก็แวะมาหาเพื่อนนิดนึงนะถ้ามาหาเพื่อนก็ ช่วยโปรโมทร้านให้เพื่อนหน่อยนะก็ มาเที่ยวหากันนะครับแวะมา pai sunset panorama นะสามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้ได้ วิวสวยมากนะ โอ้ว้าว live view ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ pai sunset panorama นะครับเข้ามา2ที่นะจุดเช็คอินตรงนู้นก็ได้นะครับหรือเราจะมานั่งกินกาแฟตรงนี้ก็ได้นะครับ pai 90 นะ pai 90 นะครับ ก็บรรยากาศถ้าจะนั่งตรงนั้นก็ได้นะครับแต่ผมตอนนี้ผมปวดขาแล้ว <laughs> ก็เข้ามาชมนะบรรยากาศของ pai sunset panorama นะครับ panorama view นะครับ ก็วิว ถือว่าเป็นวิวยอดนิยมนะครับเห็นไหมเป็นวิวยอดนิยมนะฮะวันนี้พระอาทิตย์สวยมากฝนตกเล็กๆนะฝนตกเล็กๆนะพระอาทิตย์ตกสวยมากเลย ก็แวะมาหาเพื่อนหน่อยนะก็แวะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนหน่อยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะท่านก็สามารถดู live view มาสามารถมานั่งดูพื้นไม้ไผ่นี่แข็งแรงนะแข็งแรงนะครับก็สร้างได้ อย่างดีทีเดียวนะ ว้าว สวยมาก <laughs> นั่งนะ โอ้ว้าว ก็แวะมาหาเพื่อนนะ pai sunset panorama ก็สามารถ booking ได้เลยนะครับก็เส้นแม่ฮีนะครับก่อนจะถึงทูฮัท200 เมตรนะ ก่อนถึงทูฮัท200 เมตรเราจะไปตรงนู้นกันนะ นู่นตรง top view นั่นครับโอ้สวยมาก ผมร้อนมากเลยครับตอนนี้ผมถอดเสื้อนะ <laughs> เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วครับ ก็ขับรถมาทักทายเพื่อนนะครับก็ นานๆมาทีนะก็มาช่วยโปรโมทร้านสักหน่อยนะ ก็ แต่ Welcome to Pai Welcome to Pai Sunset Panorama Panorama Sunset View Welcome Live Music นะแล้ว Music and Footing on the Party นะ ก็รับจัดอีเวนต์นะครับรับจัดอีเวนต์ทั่วไปนะครับเป็นสถานที่ที่สวยงามนะ ริมเขาเรียกว่าริมอะไรนะริมแม่น้ำปายนะฮะ ริมแม่น้ำปายสามารถดูวิวพระอาทิตย์ตกได้นะครับ หรือว่าท่านจะมากางเต็นท์ทำกิจกรรม จัดงานแต่งงานหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ สไตล์ยุค 90 นะฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับ ผมก็มาเที่ยวนะมาหาเพื่อนก็เป็นบรรยากาศปกติธรรมดาแดดโคตรร้อนเลย <laughs> ร้อนมากนะดูสิดูผมฮะร้อนมาก อุ้ยโคตรร้อนเลย <laughs> ไม่ได้เอากางร่มไม่ได้เอาร่มมานะครับทางก็เดินมานิดหน่อยจะเอาจักรยานยนต์จอด parking ตรงนั้นก็ได้นะ parking ตรงนั้นก็ดู sunset ได้นะครับก็เข้ามานะชมบรรยากาศกัน ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะเข้ามา แต่ตอนนี้ยังไม่มากมายนะ 17:45 นาทีครับ 43 44 45 นาที ก็เดินครับเดินนะเดินลูกเดียวเขียวลูกพ่อ ถอดชุดทำงานแล้วก็เดินมาเลยฮะ บรรยากาศอย่างนี้แหละ แต่งตัวไม่สุภาพไม่เป็นไรเรามีเสื้อนะ <laughs> นานๆมาทีครับ เดินไกลเว้ยอันจริงถ้าเอารถมอไซค์มาเราจะจอดตรงนู้นแต่ ดินแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นดินอะไรนะ ดินหนังหมู เนี่ยเก็บบรรยากาศสวยๆนะ อุ้ยเดินไกลพอสมควรนะตอนกลับสงสัยต้องให้เด็กๆไปส่งที่รถยนต์ นานๆมาทีก็ pai sunset ก็ประมาณนี้ ฮ้อนขนาดเลยครับ เหนื่อยวะ ฮะ เนอะเอารถเครื่องรถยนต์มาร้อนมากเลยอ่ะ ครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศโอเค ก็ท่านจะมาก็เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปเพราะว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับเปิดเพลงอยู่นะครับ pai sunset ก็เดี๋ยวเจอกันนะ ฮ้อนก็ สุดยอดเลยนะ แป๊บนึงผู้พิการ ผู้พิการไม่ต้องเห่าลุงไม่ต้องเห่า ไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่า ไม่ต้องเห่ายังไม่ต้องเห่า
ไปในฤดูหวานไทย PAi SGM ไปแม่ฮ่องสอนลมโบกพัดมาพาฝนหลังฟ้าช่ำไป Northern of Thailand ฝนช่ำทั่วป่างามล้ำชื่นช่ำเริ่มฤดูหวานไทย ลอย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 เมฆขาวลอยลมเลื่อนเรือพราว ยอดดอยไม่เคยห่างไป พื้นดินโอบกอดพลอดรักน้ำใจ พืชพันธุ์ไม้เริ่มหวานไทย ผลิใบ อ่อนงาม เสียงนก bird bird sing a song ขับขานทุ่งทำนองแสนไพเราะจิงหรีดกรีดกรีดกรีดเสียงจอกกล่อมสนอยามเย็นคืนค่ำกลิ่นไอดินหอมฟุ้งยามฝนพรำลอยลงย้ำฝนกระหน่ำนำสายลมโชย ดวงใจช่างสุขล้ำ ความอ่อนล้าที่รุ่งโรยเกษตรกรกลับยิ้มโปรยที่ใบหน้ารับวันใหม่ในฝนเท ไปเอ่ยไป Pai.thailand ดินแดนแห่งความฝัน Paradise of Dream ไปชายขอบริมพม่าชายแดนเมืองเหนือใกล้เพียงสบตาพม่ายิ้ม ไม่ห่างริมขอบชายแดน หยดหยาดฟ้ามูฟอกกลางฝนหล่นรับผู้คนโปรดปรายหล่อเลี้ยงกายพันธุ์พืชอยู่ชีวา น้ำฝนช่ำพรำให้ชีวิตจิตงอ น้ำตาดุจดังฟ้า Time of happy ในนี้ข้าวหว่านดำ ชาวดอยปายแม่ฮ่องสอนสุขใจ ยามฝนพรำในฤดูหว่านดำ ไถนาสุดแสนงาม Pai.thailand มองแสงทองยามเย็นลับฟ้า ดวงดาวจ้าพราวพร่างส่องแสงใส โอ้ว้าว หิ่งห้อยส่องแสงเรืองพราว เห็นแต่ยาวไกลระยิบระยับไฟยามค่ำคืน กระท่อมปลายนาผาสุก มีไม้อื่น แสงไฟฟื้น กลบสลัวมัวตกตื่น ชื่นอุรา เสียงหัวเราะชื่นมื่นคืน หิ่งห้อยทอแสงจ้า ดื่มด่ำกลางกลางดงป่า ปายในฤดูหว่านไถ ธรรมชาติสร้างให้ปายงาม ปายเอ๋ย Pai.thailand ดินแดนแห่งความฝัน Paradise of Dream ปายชายขอบริมพม่า ชายแดนเมืองเหนือ ใกล้เพียงสบตาพม่ายิ้ม ไม่ห่างริมขอบชายแดน หยดหยาดฟ้าหมู่ฟ้ากลางฝนหล่น รับผู้คนโปรยปราย หล่อเลี้ยงกาย พันธุ์พืชอยู่ชีวา น้ำฝนช่ำพรำให้ชีวิตจิตงอ น้ำตาดุจดังฟ้า Time of happy ในนี้ข้าวหว่านดำ ชาวดอยปายสุขใจยามฝนพรำ ในฤดูหว่านดำ ไถนาสุดแสนงาม เสียงนก bird bird sing a song ขับขานท่วงทำนองแสนไพเราะ จิ้งหรีดกรีดกรีดกรีดเสียงจอกล่อมเสนาะ ยามเย็นคืนค่ำกลิ่นไอดิน หอมฟุ้งยามฝนพรำ ลอยลงย้ำฝนกระหน่ำ นำสายลมโชย ดวงใจช่างสุขล้ำ ความอ่อนล้าที่ร่วงโรย เกษตรกรกลับยิ้มโปรยที่ใบหน้ารับวันใหม่ ปายเอ๋ย Pai.thailand ในฤดูแห่งชีวิต ฤดูหว่าน